ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับผม Big Racing Channel และนี่ก็คือเกม จี ที เอ V สอนลง mod Offline Thailand นะครับผม โอ้ยวันนี้นะครับผมรถที่จะมาสอนลงนี่คันนี้เลยนะฮะ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับผม อ่า เป็นรูปแบบ Add-on นะฮะ เป็นงานของคนไทยทำอีกแล้วนะครับ นี่ รู้สึกจะมี สอง ผลงานแล้วนะฮะ มี Honda Wave คันนี้นะฮะ กับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ น่าจะเป็นตัวโฉมไฟเตาแก๊สนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาสอนลงรถ พี ซี เอ็กซ์ กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาลงคันนี้ก่อนเลยนี่ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี นะฮะ ไม่ สายแต่งซิ่งดันโลนะฮะ งอสวยฮะ แม่มีรูปแบบรถเดิมด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจ น่าสนใจ ดาวน์โหลดกันเลยดีกว่า ปึ๊บ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ อ่า โอเค เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ เราก็เข้ามาตัวนี้เลย แตกไฟล์มาฮะ มาดูหน่อยซิมีอะไรมั่ง list มี โอเค มีเท่านี้ฮะ ลงเหมือนรถ add-on ทั่วๆไปเลยครับ ผมคุมดำตัวนี้ เราพักรอไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เปิด OpenIV ขึ้นมานะครับผม กด Edit Mode นะฮะ ไปที่อัปเดต คูณหกสี่ ดี แอล ซี Pack ลากเวฟเข้ามาเลยฮะ ปึ้ม วางไป กากบาทอันนี้ปิดไป เรามาดูกันหน่อยซิเวฟมีอะไรมั่งเอ่ย ดูหน่อยซิทำไมมีสองเวอร์ชันอ๋อ มี mod ของแต่งด้วยนะ สามชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันในเกมว่าแต่งอะไรได้มั่ง อ๋อ แยกเป็นสองเวอร์ชันนะฮะ อ๋อ มีคำว่าเวฟธรรมดากับเวฟ แล้วก็เติม S เข้าไปนะฮะ อีกตัวหนึ่ง มา ขอดูหน่อย เป็นไงบ้าง อ๋อ นี่เวอร์ชันแต่งซิ่งดันโลนี่เอง โอเค แสดงว่าตัว S ก็คือเป็นเวอร์ชันแบบเดิมๆนี่เองนะฮะ อ๋อ จริงด้วยฮะ เดิมๆนะ <coughs> โอเค เรารู้ละ ชื่อเสกจะใช้สองคันคือเวฟธรรมดากับเวฟเติม อ่า ตัว S เข้าไปนะฮะ โอเค นี่คือชื่อเสกที่เรารู้ละ เรากลับไปที่อัปเดต อัปเดต data pf common data D L C dot X M L นะครับผม คลิกขวา edit มา เลื่อนมาบรรทัดล่างสุดนะฮะ ติ๊กเข้าไป enter หนึ่งทีเพื่อเริ่มบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็กดคัดลอกตรงนี้มาเลย เนี่ยเขาก็มีบอกอยู่ spawn name นะฮะ มีทั้งเป็นแบบเวอร์ชันแต่งซิ่งกับสต็อกเดิมๆนะ นี่เขาบอกอยู่ spawn name wave กับ wave S นะฮะ เอาละเราคัดลอกตัวนี้มานะฮะ แล้วก็กดปิดไป แล้วมาวางตรงนี้เลยนะครับ นี่เรียบร้อย กด save กด edit mode ปิดไป ปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผม let's go เอาแล้วนะครับผม เรามาอยู่กันในตัวเกมกันแล้วนะครับ มา เอาแฟรงกินนามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย มา ชื่อที่ใช้เสกนะครับผมก็จะมีทั้งหมดสองเวอร์ชันนะฮะ Wave กับ Wave S นะฮะ เอาเข้าผิดอัน <laughs> ไม่ได้เข้ามานาน เอ๊ะ มันเสกตรงไหนวะ ลืมละ Vehicle Spawn วะ น่าจะหน้าสามอ๋อ นี่ไง Spawn Name W A V E นะครับผม ผมขอเป็นเวอร์ชันแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ มาแล้วเวอร์ชันแบบธรรมดา ธรรมดา ว้า ไปเข้าร้านแต่งกันดีกว่า ดูว่าแต่งอะไรได้มั่งเอ่ย ป่าไมเคิลมาแว้นดีกว่าวันนี้ armor เบรกได้ เครื่องยนต์ได้ ว้าว ท่อแต่งได้เว้ย สามชิ้นนี่ไงที่ว่า อ่า อันนี้มันเป็นรถเดิมผมขอไม่แต่งแล้วกันนะ ทำเป็นแบบเดิมๆ เบาะแดงจัดไป ไฟหน้าไม่ต้องดีกว่า เพราะทะเบียนเจมมันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มาสี สีอะไรเนาะที่เขาวัยรุ่นนิยมกันเนาะ สีเทาปะ เทาออก เขาเรียกอะไร สีกรมท่าเนาะ ผมก็ไม่รู้เรียกสีอะไร เดี๋ยวหาก่อน สีนี้ป่ะ ไม่มั่นใจ ไม่น่าฟ้าขนาดนี้นะ อืม ที่จริงสีนี้ก็สวย อืม เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน น้ำเงินหน่อยๆ แล้วก็ตัดด้วยสีแดง โอเค ได้อยู่ฮะ อืม ใส่เทอร์โบได้ ล้อเปลี่ยนได้นะปกตินะครับผม โอเค ไป ออกกัน อ๋อ <coughs> ว้า มีไฟเบรกติดด้วยเลย ไฟเลี้ยวติดไหมเอ่ย ไป ใส่หมวกกันน็อกเขาหน่อย รถบ้านๆจ่ายตลาดนะครับ อ๋อ เท่เท่เท่ มา เราเซฟไว้สักหน่อยดีกว่า W A V E หนึ่งสองห้า I L E D จึบ มา เรามาเสกอีก อีกเวอร์ชันหนึ่งนะ เวอร์ชันเป็นแบบแต่งซิ่งกันดีกว่า อ่า เวฟธรรมดา ตึงในเวอร์ชันแต่งซิ่ง อ๋อ รอซี่ด้วยด้วยนะคันนี้ ไป เข้าไปแต่งกันหน่อยดีกว่า ก็ของแต่งน่าจะคล้ายๆเหมือนคันแรกนะฮะ แต่เพียงแค่เวอร์ชันนี้เป็นแบบลงแต่งซิ่งมาแล้วนะฮะ ก็จะแต่งไวหน่อยคันนี้ อ่า เป็นท่อนี้แล้วกัน เบาะแดงเหมือนเดิมฮะ ไฟหน้าไม่ต้องแต่งมาสี ขอสีสองก่อนแล้วกัน สีแดง มาเข้มๆหน่อย ปึ๊บ สีเทาดีไหม สีเทาก็หล่อนะ อ๋อ เอาสีเทาแล้วกัน ล้อก็น่าจะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะฮะ โอเค ออก เวอร์ชั่นแต่งซิ่งนะฮะ มา เอาเวอร์ชันแต่งซิ่งมาลองกันหน่อยดีกว่า ลองดูมอง first person สิ นั่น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  อ๋อ ไหนยกล้อหน่อยดีกว่า <laughs> เฮ้ยยกง่ายดีให้คันนี้ นั่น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  อ๋อ เท่เว้ย อ๋อ มา เรามาลองกันที่สนามบินกันต่อมั่งนะฮะ เดิมๆก่อนเดิมๆก่อน สาม สอง หนึ่ง ไป หมอบหมอบหมอบสายหมอบสายหมอบ ก็ถือว่าแรงแบบพอดีพอดีนะฮะ ขับสนุกนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาจูนเอาให้มันแรงขึ้นกว่าเดิม ปึ๊บ เปิดเมนูนะฮะ ตืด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 อันไหนวะ ลืมละ อ๋อ vehicle เนาะ น่าจะตัวนี้มั้ง อ่า ใช่ด้วย โมเลย แรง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  จัดไป มาแรงแรง สาม สอง หนึ่ง ไป หมอบหมอบหมอบมิดไม้ โอ้โห สองร้อยกว่า <laughs> แรงกว่าเดิมฮะ ไม่ นี่วาง วางเครื่อง ซี บี ป่ะเนี่ย <laughs> นั่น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  มาวนอีกสักรอบ มา เร็วแรงทะลุนรก ดิฟซะหน่อย นี่ดิฟดิฟดิฟ <laughs> นี่ ป่าไมเคิลซิ่ง <laughs> มาเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เอฟ เก้า บินดูรถซะหน่อยนะฮะ Detail และ Texture นะฮะ โอ้เฮ้ย งานโคมไฟหน้าเขา สาม ดี นะเนี่ย สวยใช้ได้เลยฮะ ไอพวกของแต่งมอเตอร์ไซค์ผมก็ไม่ค่อยเป็นด้วยนะ รู้จักเออเนี่ย โช้คไว้เด็ดๆนะฮะ ท่อตรงท่อแต่ง <laughs> ส่วนทะเบียนนี้ผมแก้ไขเองนะฮะ ของเดิมเขาไม่ใช่ทะเบียนนี้นะ อันนี้เป็นรถในชีวิตจริงผมเป็นทะเบียนนี้เลย เวฟร้อยยี่สิบห้าผม หนึ่งขอไข่ไข่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้ใบหวยแล้วนะ แหมซื้อหวยถูกอย่าลืมมาแบ่งกันด้วย หรือว่า <laughs> ลองไปแทงหวยดูเผื่อถูกเผื่อถูก <laughs> อืม ใบหวยซะละ <laughs> ไวหมดยังไงผมกล้องลืม ไม่ได้เล่นนานนะฮะ ไม่ได้ทำคลิปสอนลงคลิปนานมาก อ่าอ๋อเรือนไม้ก็โอเคนะฮะ สวยอยู่ โดยรวม detail texture คันนี้ผมชอบเลยนะ ถือว่าเก็บมาใช้ได้ โอเคเลย แม่มีตะกร้าจ่ายตลาดด้วย แว้นบ้านแต่ยังต้องมีตะกร้าจ่ายตลาดนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเมียตีหัวแบะ <laughs> อ๋อ ก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่สวยใช้ได้เลยครับผม ก็สำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ไปโหลดลิงก์ใต้ description มาเล่นกันได้เลยนะครับผม รถแต่งได้สองเวอร์ชันนะครับ ก็เอาแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะฮะ ชอบใจในการสอนลง mod ของผมในครั้งนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วไว้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย